โอเค โอเค น้าช่วยก็ได้ แต่อย่างนั้นนะ ถ้าลงจมน้ำเราก็ต้องเป็นไฟซ์ซะหน่อย ต้องเพิ่มเติมพลัง
Standing by.
เป็นสิ้น
Complete.
หยุดอยู่ตรงนั้นเจ้าออฟฟิน็อกซ์ ฉันจะจัดการพวกนายให้ได้ คอยดู
Ready.
กลับร่างเดิม และสุดภารกิจก็สำเร็จสักที